กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องแม่น้องนิวก็อยู่สวนอยู่อยู่นาอยู่ตันโกนคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่จะมาคือมื้อนี้เนาะแม่น้องนิวหันเมื่อวานเราคือเมื่อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องพอดีว่าบุญมาหันไปตลาดเนาะแม่น้องนิวก็เลยว่าให้ซื้อนมมาให้น้องนิวแน่เนาะ ซึ่งบุญมาก็ซื้อให้เนาะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้มื้อเช้านี้แม่น้องนิวก็ว่าสิแทนเงินบุญมาเนาะก็เลยถามค่านมไปเนาะ ปรากฏว่าขึ้นอีกพี่น้อง แม่น้องนิวก็เลยว่าอ้าขึ้นแห้งอะไรเนาะแต่กี้หันลุดเลือนกันบักหลายเติบได้พี่น้อง ก็เลยมาคิดว่าอ้าว่าคันคันแบบว่านมมันยังขึ้นอยู่แบบนี้ ทุกอย่างขึ้นอยู่แบบนี้สิอยู่กันได้จั่งใดพี่น้อง เงินเดี๋ยวนี้เนาะพันหนึ่งต่อหกแสนซาวเนาะทั่วไปบางร้านเพิ่นก็ให้ฮอดหกแสนสามสิบพี่น้อง แต่ว่าถ้าว่าคือแม่น้องนิวนี่เนาะซื้อเครื่องนี่เนาะแม่น้องนิวได้เงินกีบมาเนาะพี่น้องไปซื้อเครื่อง เครื่องเพิ่นก็ไล่ตามอัตราเงินบาทคือกัน สมมุติว่าคือนมนี่เนาะเพิ่นซื้อมาจากฝั่งไทย เพิ่นก็คูณอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทเนาะพี่น้องซึ่งเราเอาเงินกีบไปซื้อนี่มันก็แพงหลาย แล้วบัดนี้แหละถ้าแต่ถ้าว่าเทียบกับเงินไทยมันก็บ่สูงคือบ่สูงเนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นเงินกีบนี่คือตอนนี้หนักแรงอีหลีพี่น้อง ค่าเงินบาทแข็งโตขึ้นเงินกีบอ่อนค่าลงเนาะ จักสิรอดบ่รอดพี่น้องปีนี้ แต่ก็แต่กี้แต่ก่อนเนาะเงินบาทมีแต่สองแสนห้าสิบพันก็ยังว่าหลายแล้วพี่น้อง เราขายผักขายหยังน้อยเดียวหนึ่งก็ได้แล้วก็ ตอนนั้นก็ยังยังพอได้พอมีถึงแม้นว่าเงินเงินเงินมันก็สิเฉลี่ยกันคือตอนนี้แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นมันยังหาง่ายกว่าเดี๋ยวนี้เด้พี่น้อง สมัยนี้หาเงินยากอีหลี อันนี้แม่น้องนิวเนาะก็มีลูกน้อย ก็แฮ่งต้องใช้จ่ายหลายอย่างสิ้นเปลืองพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องนิวหั้นประหยัด อิหยังที่ประหยัดได้แม่น้องนิวก็ประหยัดเนาะคือช่วงนี้ คือลูกสองคนแม่น้องนิวก็ ส่วนหลายก็สิบ่ได้ซื้อแบบ กระจกกระจิกหลายเนาะซื้อแต่แนวใช้ที่จำเป็นพี่น้อง คือตัวอย่างคือน้องเนยนี่เนาะตัวที่เพิ่นต้องใช้นี่ก็มี พวกแป้งเนาะพี่น้องครีมอาบน้ำยาสระผม เนาะพวกนี้ส่วนแพมเพิร์สให้แม่น้องนิวบ่ได้ใส่ให้น้องเลยเนาะพี่น้องก็ บ่แม่นว่าตั้งอันนั้นดอกก็ประหยัดแหน่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าแพมเพิร์สหั้นมันก็แพงเนาะแล้วก็พอดีว่าน้องเนยหั้นเพิ่นอ้วนเนาะอ้วนแล้วใส่แพมเพิร์สนั่นหา หาหาเบอร์ใส่ยากเนาะก็เลยว่าบ่ได้ใส่มาตั้งแต่น้อยหั้นแล้วก็บ่ได้ก็เลยบ่ได้ใส่มาเลย แล้วบัดนี้ อัน ตอนนี้ใหญ่เนาะแม่น้องนิวก็ยังบ่ได้ใส่ให้น้องแล้วก็บ่เคยได้ใส่เลยน้องเนยเนาะก็ กะบิดก็อีต้นลูกนี่แหละเนาะมันร้อนอากาศร้อนเนาะใส่แล้วก็เพิ่นก็อยู่บ่ได้พี่น้องเพิ่นร้อนแล้วเพิ่นมุนมัด ใส่แล้วเพิ่นบ่นอนก็ต้องได้เปลี่ยนออกเนาะแล้วก็เลยแม่น้องนิวก็เลยบ่ได้ใส่ตั้งแต่หั้นมาเนาะมีแต่แต่ หมั่นซักเครื่องเอาพี่น้องเปลี่ยนผ้าปูทุกมื้อเนาะแล้วก็ซักเครื่องทุกมื้อเอาก็สิไปเปลืองแผบแทนเนาะพี่น้องแต่ก็ยังใครก็เปลืองแพมเพิร์สเนาะส่วนบ่อนอยู่บ่อนนอนก็อันหลายคนก็สิว่าเนาะเอาบ่ใส่แพมเพิร์สให้ก็คือสิเหม็นมืดบ่นอน คือแม่น้องนิวเนาะมีมีมีเสื่อปูเนาะพี่น้องเสื่อที่เป็นอัน ท็อปเฟอร์เนาะท็อปเฟอร์แล้วก็น้องนิวก็เอาสาดสาดตัวที่มันเป็นยางนุ่มๆมาพี่น้องแล้วก็มาปูอีกทีนึงแล้วก็เวลาสินอนก็เอาผ้าปูมาปูเนาะผ้าปูมาปูแล้วแล้วก็เอาผ้าอ้อมปูให้น้องอีกชั้นหนึ่งพี่น้องเพื่อบ่ให้แบบเหนียวมันไหลไปทางอื่นเนาะแล้วก็อันนี้สำหรับน้องเนยเนาะพี่น้องก็มีประมาณนั้นแล้วก็เป็นเรื่องอาหารการกินเนาะของกินก็ต้องได้ซื้อแล้วก็มากมายเนาะเพราะว่าน้องกินข้าวเหนียวแม่ก็ย้านน้องทายยากเนาะก็ไปซื้อตัวนั้นนำพี่น้องแล้วก็ส่วนน้องนิวก็คือมีนมเนาะตอนนี้น้องนิวยังกินนมอยู่พี่น้องส่วนน้องเนยนี่ก็คือแม่ก็ประหยัดได้หลายอย่างคือแพมเพิร์สก็บ่ได้ใส่เนาะแล้วก็แล้วก็ส่วนน้องนิวเนาะพี่น้องก็คือน้องนิวก็ที่น้องนิวต้องใส่ก็คือนี่แหละนมพี่น้องแล้วก็ขนมเนาะสำหรับน้องนิวเนาะก็บ่ได้ใส่แพมเพิร์สคือกันก็คือสำหรับน้องนิวก็สิมีแต่นมกับขนมอะไรพี่น้องของอยู่ของกินกะบางอะบางมื้อก็กินนำผู้ใหญ่เนาะแล้วก็บางมื้อก็กินนำน้องเนยพี่น้องก็ถือว่าประหยัดไปได้หลายอย่างอยู่เนาะแล้วก็มีพวกเครื่องใส่มาจอกมาจิกอะไรพี่น้องเป็นผ้าแบบเป็นทิชชู่เนาะก็ต้องได้ใส่เนาะแล้วก็เป็นโลดแล้วเป็นทิชชู่แล้วก็เป็นผ้าเย็นเนาะสำหรับไว้เช็ดแบบเวลาน้องถ่ายน้องหยังกะอันนั้นก็ได้ซื้อพี่น้องส่วนพ่อกับแม่ตอนนี้ก็คือเกือบสิบ่ได้ซื้อหยังเนาะซื้อแต่แนวใส่ที่จำเป็นสบู่เป็นหยังไปสิพี่น้องบางเทื่อก็แบบว่าอ่ามีแฟนคลับจากฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้เนาะก็ประหยัดไปก็บ่ได้ซื้อก็สำหรับเด็กๆเนาะพี่น้องช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีแฮงเนาะเงินกีบก็มันมันอ่อนค่าแฮงพี่น้องขายผักขายขายนะเพื่อสิได้เงินมาเนาะเฮาหาได้เป็นเงินกีบแต่เวลาไปซื้อเครื่องไปซื้อเป็นเงินบาทมันก็หนักอยู่เด้พี่น้องก็เลยว่าอิหยังประหยัดได้ก็เลยช่วยกันประหยัดเนาะคือตอนนี้แม่น้องนิวที่ประหยัดได้ที่แม่น้องนิวประหยัดได้ในการเลี้ยงลูกก็คือหนึ่งก็คือน้องเนยนี่เนาะกินนมแม่พี่น้องกินนมแม่ <laughs> เพิ่นหยอกเจ้าน้องเนยเห็นป่ะเนาะน้องเนยนี่กินนมแม่เนาะพี่น้องก็ช่วยประหยัดไปได้อีกทางหนึ่งเนาะสำสำหรับคนที่เลี้ยงลูกด้วยนมผงนี่ก็คือตอนนี้ก็เกือบสิบ่ไหวแล้วพี่น้องเพราะว่าถุงหนึ่งเดี๋ยวนี้มันก็เกือบ สองแสน ปลายเนาะห้าร้อยปลายกว่าบาทเนาะสำหรับนมบางยี่ห้อก็แพงกว่าหันก็มีพี่น้องแล้วบัดนี้คือน้องเนยนี่เพิ่นก็กินนมแม่เนาะก็ประหยัดในส่วนนี้ไปพี่น้องแล้วก็แพมเพิร์สก็บ่ได้ใส่เนาะก็ประหยัดไปอีกน้องนิวก็เพิ่นกินนมแต่ว่าเป็นนมนมนมหวานพี่น้องนมผงเนาะตัวนั้นราคามันก็บ่แพงปานใดก็ก็สิขายก่อนกินนมอันนั้นอยู่พี่น้องนมตัวที่แบบเป็นนมสำเร็จรูปนมผงสำเร็จรูปเนาะตอนนั้นมันแพง แต่ว่าน้องนิวนี่แม่แม่ก็บ่ได้ตั้งใจให้กินนมอันนี้ดอกพี่น้อง เพิ่นหันนมหยังก็บ่กินเนาะแล้วเพิ่นก็เป็นคนถ่ายยากเนาะมากินนมอันนี้แล้วว่าถือก็เลยว่าให้กินนมอันนี้มาตั้งแต่หันเนาะพี่น้องแต่ว่าหลายคนก็ว่ามันบ่มีประโยชน์มันบ่มีแบบอันมันบ่ได้บำรุงอะนะแต่ว่าน้องกินเลยน้องอยู่ได้แม่ก็เลยให้กินตัวนั้นไปเนาะน้องระบบลำลำไส้น้องก็บ่มีปัญหาถ่ายก็ปกติพี่น้องก็เลยว่าให้กินตัวนั้นมาแล้วก็มีแต่เสริมแบบพยายามป้อนข้าวให้ได้ทุกคาบเนาะแม่ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำทุกคาบตอนนี้เพิ่นก็เริ่มตุ้ยมาแล้วพี่น้องกินได้แล้วเนาะนี่คือสำหรับเด็กๆสองคนเนาะพี่น้องตอนนี้ยังพอสู้ได้ก็สู้ไปก่อนพี่น้องถ้าว่าอนาคตข้างหน้าเนาะเงินกีบมันยังหนักไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ่มีวี่แววว่าเรทเงินสิลงเนาะมีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าว่าเป็นแบบนี้ต่อไปอนาคตข้างหน้าแม่น้องนิวก็อาจสิได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้อง เพราะว่าคันคันเศรษฐกิจมันมันอยู่บ่ได้เนาะเฮาสิเลี้ยงกันบ่กุ้มก็จำเป็นต้องได้ไปพี่น้องถ้าให้ลูกๆใหญ่ก่อนเนาะจะคอยวางแผนเรื่องนั้นอีกเทื่อนึงพี่น้องตอนนี้หาไปก่อนซ้ำลูกใหญ่สำหรับคนที่เลี้ยงลูกโดยนมกล่องนมผงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรตอนนี้ก็ถือว่ารับภาระหนักไปเต็มๆเลยเนาะเพราะว่าค่าเงินกีบมันอ่อนค่าแรงเนาะแต่สำหรับแม่น้องนิวเนาะพี่น้องแม่น้องนิวก็รู้สึกว่าแม่น้องนิวโชคดีกว่าคนอื่นหลายเติบอยู่พี่น้องที่ว่าแม่น้องนิวมีลูกน้อยเนาะแต่ว่าแม่น้องนิวหันเลี้ยงลูกด้วยนมแม่น้องนิวมีนมให้ลูกกินเนาะนมกะนมก็ดีเนาะพี่น้องนี่ปุยลุยเลย <laughs> ก็เลยบ่จำเป็นต้องซื้อนมผงให้ลูกกินเนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกอยู่บ้านเนาะพี่น้องก็โชคดีไปอีกอย่างก็คือมีเวียกเฮ็ดงานทำอยู่เรือนเนาะได้เลี้ยงลูกไปนำได้เฮ็ดเวียกไปพร้อมพี่น้องก็ประหยัดเงินในส่วนนี้ไปเนาะก็อันนี้ก็ย้อนเอื้อทิพย์เพิ่นให้โอกาสเนาะให้เวียกเฮ็ดงานทำแก่แม่น้องนิวคลิปนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวคือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อสบายดีสบายดีสบายดีคนอ้วนมาลินชวนนี่สบายดีตบมือตบมือชมเชยชมเชยก็ชมเชยชมเชย